โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาเปิดตู้กาชาใหม่ ตู้ Dokkan Festival ของโกฮังคิดนะครับ เป็นตอนภาคกาลิกจูเนียที่จริงมันมาหลายวันแล้วล่ะ แต่ผมใช้เวลาเก็บเพชรมา โดยตอนนี้มี 50 เพชรพอดีนะครับ ก็จะเปิดแค่รอบเดียวครับ เพราะมันไม่มีโปรโมชั่นอะไรเลย โดยรวมแล้วนะตู้เนี้ยผมแนะนำเลยนะครับ อย่าเปิดครับ เก็บเพชรไว้ดีกว่า เพราะว่าตู้มันก็ไม่ค่อยดีอะไรทั้งนั้นแหละ มีแต่ตัวละครเก่าๆอย่างไคโอเคนหมายเลข13ใช่ไหมพิกโกโลเหลือง โกฮังตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีแล้วโกฮังฟิวเจอร์อนาคตอ่ะก็มีตัวใหม่2ตัวใช่ไหมเป็นตัวใหม่2ตัวแค่นั้นแหละ ดีสุดก็คือโกจิต้าได้โกจิต้าก็ดีอยู่ มาดูเลยดีกว่าครับ โดยโกฮังตัวนี้เป็นตัวละครสีฟ้า เป็นมี unit super attack นะ เป็นตัวภาคภาคกาลิกจูเนียร์นะใช่ โดยมันจะเป็นอะไร เป็นคูริลิงกับพิกโกโลถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ มันจะเป็นคูริลิงกับพิกโกโล เป็นภาคดราก้อนบอลแซดนะ มันจะไม่ค่อยหลักเท่าไหร่ภาคเนี้ย คนบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันได้หรือลืมไปแล้วด้วย ผมยังจำไม่ค่อยได้เลยภาคเนี้ย เข้าเรื่องดีกว่า โดยเป็นผู้นำทีมใหม่นะครับ Heaven Even คีบวก3 HP Attack Defense บวก 170% หรือ Bond of Master Disciple คีบวก3 HP Attack Def บวก 150% นะครับ โดยสกิลผู้นำถือว่าดีครับ เพราะนำได้2 cat โดย cat ไม่นำ 170% ทุกอย่างถือว่าโอเค ก็มา Passive Skill ตอน Awake เสร็จแล้วนะเป็น Awake ร่างนี้แหละ โดยจะมี Defense ให้ 158% ถือว่าเยอะอยู่ และจะได้รับ Attack บวก 158% เมื่อยิงท่าไม่ตาย คือต้องยิงท่าไม่ตายถึงจะได้ แล้วก็ Attack Defense บวก 58% ถ้าในทีมเรามีอะไร Heaven Even ใน turn เดียวกันต้องมีตัวอื่นที่เป็น cat เดียวกับมันอยู่ใน turn เดียวกัน จึงจะได้รับพลังเพิ่ม ใช่ แล้วก็ ถ้าเราได้รับการโจมตี จะมีโอกาสยิงศัตรูติด stun ศัตรูได้คือถ้ามันได้รับ ถ้ามันโดนตีเข้ามา มันจะมีโอกาสตี stun ศัตรูได้ แล้วก็ออไลน์คี3 defense บวก 58% อันนี้ sup ให้เพื่อนคี3แล้ว def บวก58ถือว่าโอเคครับถือว่าเยอะมาก ก็ดีครับ ถ้าไม่ตายครับ Let Defense คือ stack Defense เรื่อยๆเลยครับ คือมันจะถึกมาก ทำ Immense Damage แล้วก็มีโอกาสปานกลางในการ stun ศัตรู โดยมันจะมี stun ศัตรู medium จากท่าไม่ตาย แล้วก็มีจาก Passive Skill ในการ stun ได้ด้วยถือว่าโอเคครับ แล้วก็นี่ครับ Unit Super Attack Let Defense Greatly Attack 1 turn และ Cause Immense Damage มีโอกาส High Chance ในการ stun ศัตรูถือว่าโอเคครับ เพิ่ม High Chance ตัว Unit Super Attack นั้นจะทำงานก็ต่อเมื่อเรามี Piccolo หรือคูริลินในทีมครับ อยู่ในทีมครับ ขอแค่ใส่ไปในทีมก็ใช้ได้แล้วครับ Super Attack ถือว่าโอเคอยู่ โดยรวมแล้วก็เป็นตัวละครที่ดีครับผมให้ tier Z อะไรพวกนี้เลยก็ได้ที่เขาจัดกันนะไม่รู้เหมือนกัน ต่อมากาลิกจูเนียเป็นตัวรองข้างตู้ เราเป็นผู้นำใหม่เนอะแต่นำแค่ 120% Passive ก็ Attack Def ตั้งต้น 160% ถือว่าโอเคแล้วครับ แล้วก็ Attack Defense จะบวก 60% และมีโอกาสปานกลางในการ stun ศัตรู ที่เป็น super class คือตัวดีนะครับ ต้องเจอตัวดีแล้วก็ Extreme Class คือตัวร้ายทุกตัวคี3 Attack Def 40% และรีเลือด 10% ในทุกการที่มันจบ turn นะครับพอมันจบ turn จะได้เลือด 10% ก็ต้องรับการโจมตีนะ โอเคถือว่าดีอยู่ถ้าไม่ตายเป็นเกลลี่เลดเอ็กแท็ก เป็นเกลลี่นะครับและเป็นแบบ stack ก็คือจะ 50% โอเคอยู่ อันนี้ก็ตัวใหม่ผมขอแนะนำแค่ตัวเดียวนะครับแนะนำแค่โกจิต้าพอเพราะโกจิต้าดีสุดละ โดยเป็นผู้นำ Giant A Power คี3 Attack Def 110% แล้วก็ Shadow Dragon นำ 150% ทุกอย่าง Passive ก็ Attack Def ตั้งต้น200ถือว่าเยอะคีซี่แล้วก็ Attack Def 40% เมื่อเริ่ม แล้วก็ตีเข้าทุกสีเมื่อเริ่ม8 turn คือ40จะได้รับ 40% ทุกอย่างแล้วก็ตีเข้าทุกสี8 turn แล้วก็มีโอกาส high chance ในการ อะไรวะเนี่ย อ๋อมีโอกาส high chance ที่จะตีเข้าทุกสีหลังจากเริ่ม turn ที่9แล้วก็เมื่อเริ่ม battle เอ้ยไม่ใช่เมื่อเริ่ม battle เมื่ออีกฝ่ายใช้ไม่ตายมีโอกาสหลบการโจมตีและเคาน์เตอร์ได้ถือว่าโอเคอยู่ส่วนนี้ก็เป็นแค่เกลลี่เล attack defense 1 turn ถือว่าดีสุดในตู้นี่นะครับนอกนั้นโกฮังก็ไม่ค่อยดีแล้วครับพิโกโลก็เฉยๆมั้งผมว่าไม่หรอกผมว่าทุกคนน่าจะมีแล้วครับถ้าใครเล่นมานานอ่ะ โดยรวมแล้วเป็นตู้ที่ไม่ค่อยน่าเปิดครับเพราะมีโกฮังใหม่กับ โกจิต้าซีแค่นั้นครับ2ตัวนี้ที่ดี โอเค เรามาเริ่มเปิดเลยดีกว่าครับ โดยผมมีแค่50เพชรนะครับ ก็อย่างที่บอกไปให้ข้ามเลยครับตู้นี้อย่าเปิดเลยดีกว่าครับแต่ผมอยากเสี่ยงดวงสักหน่อยเพื่อได้ถ้าได้ก็โอเคครับตัวนี้ถือว่าดี มาถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเลยดีกว่า อ่ะไป ดูที่จะได้อะไรไหม อ่ะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยด็อกคอนเฟสนี่ว่าใช่ไหมได้ตัวหนึ่งใช่ไหม เฮจิฮะกับเจ้าซื่อ เออใช่ดิต้องได้ตัวหนึ่ง ผมไม่ได้เล่นนานลืมแล้ว เออเลย สายยาที สายยากอดด้วยเว้ยมันจะให้ความหวังผมไปเลยทำไมวะเนี่ย ออกมาพิโกโลอะผมว่า ใครโอ้ยผมไม่ใช่ต้องใจ วีเดียว ถ้าเป็นสีแดงนี่ดอกคันเฟสเลยนะแต่ไม่มี เนล เวจิต้า ดูดิจะได้อะไรเฮ้ยโกฮังมาแล้วโอ้โกฮังโว้ผมไม่ใช่ไอ้ฮะ โกฮังไม่เวจิต้าเอ้ยถังดิ จบเลยโกคูไคโอเคน ก็ดีเอามาป้อนเส้นทางผมมีแล้วนะตอนเนี้ย ได้แล้วโอเคถือว่าคุ้มแล้ว ดีว่าไม่ได้อะไรเลยโอ้โกฮังคิดอีกตัวบิว โอเค ก็เท่านี้แหละ ก็โอเคครับถือว่าไม่เกลือเพราะได้เราได้ตัวหนึ่งนะ แล้วตัวนี้ผมทำไม่ได้ด้วย โกคูไคโอเคน ปลดเส้นทางโอ้ทางเดียวนะ ปลดล็อกไป สวย โลโลก็ปานมานี้แหละมาเปิดโชว์เฉย เออจริงตอนนี้มันมีนี่ด้วยนะครับแบบสอบถามเพื่อคนยังไม่ทำ
パワーが溢れてくっぜ。
มันมีแบบสอบถามให้ทำคืออันนี้ เอาไว้นึงอยู่ไหนวะนี่ เข้าไปทำแล้วจะได้เพชร7เม็ด ใช่แล้วเนี่ยเข้าไปทำตรงเนี้ย จะได้เพชร7เม็ดนะครับเป็นแบบคำถามตอบไปเฉยเขาอยากรู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับ350ล้านดาวน์โหลดที่ผ่านมาแคมเปญที่จัดให้ว่ามีดีอะไรอยากปรับปรุงอะไรก็บอกเขาได้นะครับ เราจะได้7เม็ดถือว่าคุ้มอยู่ทำไปนะ โดยวันนี้ก็ไม่มีแล้วละครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยครับส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ